สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิคกี้สตอรี่ค่ะ เช้าๆนะคะ มาร่วมตักบาตรทำบุญค่ะนะคะ ขออานิสงส์บุญที่ทำในวันนี้ ส่งเป็น อาอานิสงส์แล้วก็ผลบุญสู่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญ สุขกายสุขใจไร้โรคานะคะรวยเงินรวยทองรวยทรัพย์สมบัติคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนานะคะ
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา
สัพพีติโย
วิ
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังภาลัง
ค่ะเช้าๆนะคะ
เดี๋ยวจับผมเด้อ
อ่าน้องมาช่วยจัดเนาะบ้านให้หลังจากตักบาตรนะ ทำให้มันดีขึ้นนะคะ เมื่อวานแม่ครูก็เนี่ย
เบาๆเดี๋ยวออกไปก่อนเนี่ย
ก็ตัดต้นไม้ออกนะคะ ตัดซ่อมเนาะให้มัน สวยงามนะคะ กับคุณตาคุณตามาช่วยเมื่อวานนี้ก็ทำความสะอาดให้ดีขึ้นนะคะ จะได้บำรุงบ้างมีแต่ไปกับไป <laughs> ไม่มีเวลาดูแลเนาะมีแต่รดน้ำบำรุง อ่ะจัดเข้าไปเอาเอาออกมาหมดเลยค่ะ ตรงนั้นนะอืมนะออกแบบนะคะ ออกแบบตอนนี้ค่ะอ่า
อันนี้ฮะอะไรแจ๊คพู
ค่ะเลื่อนออกมาก่อนเลย
เรื่องมาก่อนเนาะ
อ่าเลื่อนออกมาหมดเลยเราจัดต้นไม้ใส่เข้าไป อ่า เอามุมนี้ก่อนค่ะอ่า
เอาไว้นี่ก่อนเนาะ
แมน
เดี๋ยวเขาจะเก็บต้นแล้วเขาจะเก็บต้นนี้เนาะ
แมนแมนเอาน้ำขึ้นตรงนั้นเลย
อันนี้อันนี้อู้
เออเอามารวมกันนี่แหละ
มาลงกันไว้นี่เนาะ
รวมกันก่อนให้ตรงนั้นมุมนึงสะอาดก่อนเออรวมกันจัดตรงไหนที่มันเป็น เออนั่นแหละโอเค
ผู้ถังนั่นอย่าไปนู่น
ไป เอาออกไปหุ่นกูถังไหนเอาไปหนุน
ผู้ถัง
ไหน
นู่นเอาออกไปเลยกระเบื้องกระเบื้องเอาไปหนุน
หยับออกมา
เออเอาออกไปหมดเลย
แล้วก็ครึ่งชั่วโมงก็เสร็จดอก
หนุนทางโน้นมันไม่นานหรอกตาแป๊บเดียว
เย็นนี่จึง เย็นจึงมาทำใหม่ก็ได้โอ้ย
ผมเป็นยังดอกเป็นยังดอก
ไม่เรา ขอให้ยกไว้ให้หนูหนูก็เสร็จแล้วตา
อืม
ผมเป็นยังดอกเดี๋ยวผมอยู่
อันนี้ก็เอาไปที่บ้านนะเศษต่างๆเต็มละตาประมาณสองสามถุงนั่นแหละเนาะเอาไปทางนั้นนะคะ
เรื่องไปเถอะ
ห้ามที่คู่เลย
บ่ถึงบ่ได้
เอาไปเอาไปเห็ดเอาเอาไปพันเหยียบเอา
เอาแบบนี้นะค่ะที่มันเป็นเศษนั่นใช่ไหม
ครับแมนติดถุงลาย
เออ อืมนั่นแหละเอาไปรวมไว้ตรงเอ่อ ตรงโน้นแหละเออตรงถังน้ำนั่นแหละเออข้างนอกนั่น ถ้ามันไกลมือมันจะลดยากตาหนูกลัวต้นไม้หนูตาย ถ้าเราไว้ตรงนี้ก็โอเค
แล้วถ้ามันหนาวอีกเนาะ
อากาศเย็นใช่ไหมเพราะมันงานทาสไงตางานทาสจะมามันจะเป็นอ้ย่างนี้ทุกปีค่ะ
โอ งานท่ามันที่เท่าไหร่
งานทาสเหรอหลังจากงานมะขามหวานเราเนี่ย
กุมภาพันธ์พูดแล้ว
แม่น จะมีทุกปี
ที่ยกอันนี้ขึ้นไปพูดวันนี้
อะ
นี่อันนี้นี่
อันไหนตา
นี่
โอ้ย
เออผมยังผมยังดอก
ว้าย หลุนแล้วหลุนแล้วไม่เป็นไรอ่ะ
หาอยู่เด้อผู้
มา จัดการเลยค่ะ
หาอยู่ให้ตัวชีเด้อ
เอ
หาอยู่หาเด้อ
อน่ะ อ่าเพราะว่าตัวเองยกไม่ได้เฉยๆถ้ายกได้นี่ก็ไม่มีปัญหาเอาฐานมันด้วยค่ะฐานมัน อืม
หาอยู่นักอยู่นาเด้อ
เออวางไว้ก่อน
หาว่าน้องหนูลูกหลานบ่เบิ่งอีกเวียนอีก
แมนเออ นั่นแหละ คิดเข้าไป อันอันแดงๆออกมาก่อนอันที่ตักบาตรนะ
เรียกอะไรก็บ่ได้ใช่ได้ก็บ่ได้บ่แม่น ฮะ
อ่าอ่าที่ตักบาตรมาเออนั่นแหละ
โต๊ะนี่เอาออกไปไว้ทางโน้นนู่น
ที่ตักบาตรมาเอาที่ตักบาตรมาทางนี้ค่ะ
โต๊ะโต๊ะโต๊ะนู่น
มามาที่ตักบาตรมาเลยตาเงา
โต๊ะ เมาโต๊ะนั่นเอาออกมา
ไหนที่จังหวัดอยู่ไหน
ไอ้นั่นแหละที่ตักบาตรนะ
นั่นโต๊ะนั่นโต๊ะนั่น
อันนี้
ครับผมบอแมน
ที่จังหวัด
สีแดงน่ะสีแดงน่ะโต๊ะตั้งน่ะ
โต๊ะโต๊ะนั่นโอ้ย
โอ้
เออ
กูบอกโต๊ะโต๊ะอยู่
ตากะซี่
ตามาช่วยด้วยนะคะทำอะไรก็มีแต่คุณตาไม่ทิ้งหลานนะคะ จะงานดีเนาะ อ่าวางไว้นี่แหละค่ะตรงนี้เนาะ
เออวางไว้นั่นก่อนแหละ
จะดี
ตั้งบ่ตาเอ้ยตั้ง
<laughs> จะเหนื่อยขนาดไหนนะคะตาก็มาดูแลนะคะอืม
ผู้ตั้งบ่นี่
เออตั้งไว้นี่แหละค่ะตาไว้นี่ละไปไปขนทาง
ตั้งไว้นั่นละ
เอาไว้แบบนี้เนาะ
โน้นก่อนเออไปจัดทางโน้นก่อนให้คุณตาดูให้อืม
อ่า
ลูกคะแนนนี่จับมันไป
อ่า บ้านไหนที่มีต้นไม้นะคะเนาะ จะ
อย่าไปให้ที่ที่
พูดตลอดเลยแม่ครู
เออ
เป็นบ้านที่
โอ้ลูกโอ้เห็ดนี่
มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีความ
คู่เอาไปใช้
วางไว้นั่นแหละวางไว้นั่น
นั่นแหละนั่นแหละเอาเข้าไปมุมเลยไอ้ใหญ่อยู่ข้างใน
วางไว้มุม มุมนู่นเออวางลง
อ่า
เอานี่มาเอานี่มาเอา
อ่า อันไหนที่มันเล็กอ่ะอันไหนที่มันใหญ่ให้เขาตั้งข้างในเด้อเด้อตะเหงาเด้อ
นี่ ยกกระถางนี่ไปก่อนนี่ยกกระถางไปไว้มุมหนึ่งยกไปนี่
ครับผม
เออ
อ่าน้องนุ่งนะคะนี่คุณตากำกับการแสดง <laughs> เออต้องขอบคุณคุณตานะคะอืม
เออไปนั่นแหละยกไปไว้นู่นเลย
อันนี้ก็เดี๋ยวค่อยหอบค่ะหอบครั้งเดียว
เออเออ
เออ อันนี้เป็นช่องน้องนิกกี้นะคะทางนี้นะ
นี่ไปนี่ไปอืม
ให้น้องนิกกี้เขาอยู่กลางวันมานู่นไปลึกๆหน่อยนะคะ
ไป
แต่ตอนนี้เขานอนยังไม่ตื่นค่ะน้องนิกกี้นะคะบอกแล้วมาตักบาตรเขาก็
เออ
อีกกี่ยังหัวนอนนอน
อ่า นอนยังไม่ตื่นนิกกี้นอนดีเพราะว่าอากาศเย็นค่ะอากาศเย็นค่ะวันนี้นะอืม
เดี๋ยวปล่อยปล่อยมาหามึงเนี่ย
ว่า บ่เคยยังเห็นไหนบ่บ่ บ่เคยยังเห็นผมเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้นิกกี้เขาจำเสียงได้แล้วค่ะ
บอกมันรู้จักมึงแล้ว
ครับ
อ่าเขาจำเสียงได้เนาะน้องตะเงาเนาะ
แม่บ่เคยเห็นบ่เคยเห็นแล้ว
อ่าเพราะว่าเขารู้แล้วว่า
นี่มาเอาต้นนี่เนี่ย
เคยจะเห็นแล้ว
ใครคือใครนะคะ มาดีมาร้ายน้องนิกกี้เขาจะรู้เลย
นี่ต้นนี้ไปก่อนนะ
เออตัวนั้นจากทางเข้าเลยนั่นตัวนี้ตะเงาที่เจ้าเอามาให้นั่นระวังงูเหี่ยวเด้อ
เออไป
อ๋ออีกดัง
ไปหมดเออ
ฮะ
ไปตัดแล้วบ่เออตัดเลยเนาะ
ตัดแล้วกูตัดแล้วข้างล่างบอก
อันไหนนะ
ต้นไอ้นี่ต้นอะไรใหญ่ๆนี่ลงมาเลย
ต้นใหญ่ๆมันมันเป็นไอ้ไอ้นี่ตามันจะเอาลงได้เหรอตา มันจะเวลารถไปรถมามันจะกีดไงตาเวลาเขาจอดแอบไง
ฮะ
อ่าตัวนี้เราแอบไปทางโน้นก็ได้มั้ง
ก็ลงมามุมนี่ไงล่ะเนี่ย
หืม
ต้นเนี่ยมันลงมามุมนี่เนี่ย
มุมนั่นบอก
เนี่ยลงมามุมนี่เนี่ยมันจะไม่เกะกะ
มันจะไม่กีดทางหลวงเหรอตา
ฮะ
ไม่กีดทางหลวง
ทางด่วนในไหนนี่ลูกเราก็บังอยู่
เหรอลองดูก่อนเนาะ
เนี่ยลงมาไว้ตรงนี้แทนสองต้นนี่เนี่ย
ค่ะ เหรอ
เนี่ยต้นใหญ่เนี่ย
อืมอันนี้ก็คือพญาโมคศักดิ์นะคะ
ตอนเย็นหมดแล้วไอ้มาเอาตรงนี้เลย
ตอนนี้มันอ่าหลายปีเนาะไม่ได้บำรุงก็แก่นะคะ อ่าแก่นะต่อไปจะเป็น
แต่แต่ไป
นี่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 
บำรุงค่ะ
ผมตื่นแต่เช้าอยู่แต่ละมื้อแต่ผมยังยังมานอน
นี่มันโมโหมันละ
อืมเอาไปนู่นละตะนู่นนู่นนู่นเอาไปมุมนู่นละเดี๋ยวเราค่อยดึงออกว่าตัวไหนใช้
นู่นละไปริม
ผมไปพักผมพังผมวีถิ่มเลย
ไม่ใช้
เออวีทิมโหลด
เออนะคะอันนี้ก็
ถ้ามันพังมึงวีทิมโหลด
ปรับปรุงหน้าบ้านนะคะเอาชิดเลยค่ะตาเง่าตรงนี้ต้นที่สูงสูงใส่กันกับด้านหลังน่ะค่ะ
ไว้มุมเลยละไว้มุมนั่น
เออนั่นแหละตรงตรงที่มันต้นใหญ่ต้นสูงให้อยู่ด้วยกันค่ะ
มึงหยับอันนั้นเข้าไปหยับต้นนั้นออก
อันนี้จะเป็นไม้มงคลนะคะ
นี่ หยับต้นนั้นมาทางตีนบาดไปเลย
โอ้ได้ยินข่าว
มันไม่ได้บูบเลย
เหรอ
มันแน่มันเจ็บแต่มันสีได้
อืมเลื่อนมาเลยค่ะอ่านี่แหละ
บางอาจ
ค่ะ เล็กๆน้อยๆต้องปรับ
แต่ทีนี้ทีย่านั่งผมไปเสีย
ปรับใหม่นะคะ อืม
สองเสือย่าเขาใจโอ้มันเจ็บมันเห็น
อ่า
เอาของหนักไปของหนักไป
ไม่กลัว
อ่านี่แหละเออเอาตัวนี้
มา
หมุน
มามา
ดูเลย
ไปหมุนไปหมุนไปหมุนไปอยู่มุมนู้นหมุนไป
มุมนี้เลยมามุมนี้เลยค่ะ อ่าหมุนมาเออนี่แหละค่ะ
แขนด้วย
ชิดเข้ามาเลยชิดมาเลย
เอาจานหนีไหมจานน่ะ
เออเดี๋ยว
ออกมาวางลง
ให้น้องหมาเขาก็จะเดินได้เอาวางไว้นี่ก่อนค่ะเดี๋ยวจัดเองหรอกเออนี่แหละเอออันเล็กๆอ่ะ
วางไว้นั่นละ จะจัดเองเรามึง
ค่ะ
ว่าจะเอาของหนักไป
อืม
ผม ตายเลย อี
เออนั่นแหละสวยแล้วนั่นแหละให้มันชิดกันนั่นแหละพอดีเออให้ดีขึ้นนะคะค่ะเนาะค่ะ วันนี้ก็ทำหน้าบ้านนะคะก็ จับไปเรื่อยๆค่ะทางโน้นก็ยังไม่ได้ทำกันนะคะ อ่า
มีน้องชายอยู่เคียงข้าง
เรื่อยๆ
เมื่อวานบอกว่า
<laughs> เออ
เดี๋ยวน้องใจใช้เดียวไม่ให้เบิ้งเลย
บ้า อ่าคุณตาก็มาเฝ้าดูให้ทุกวันนะคะ ทำอะไรตาก็ช่วยมีคุณตาพอได้ดูแลลูกหลานนะขอให้คุณตามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะขอให้มีแต่ความสุขนะคะ
สาธ
ขอขอุบคุณที่เข้าติดตามชมคลิปนิกกี้ช่องนิกกี้สตอรี่มากๆค่ะขอกราบขอบคุณทุกกำลังใจสวัสดีค่ะโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับไปแล้วเหรอลูกไปแล้วเหรอเนี่ยเพิ่งโผล่ออกมาได้พี่น็อตมาเจ้าลายไปไหนล่ะลูก
สาธุ
ไปแล้วค่ะไปแล้วหนุนนิกกี้ครับหนุนไปแล้วไปลูกไปนู่นค่ะ เห็นไหมคะเออเพิ่งตื่นค่ะน้องนิกกี้ตื่นออกมาจากบ้านเลย กับน้องลายน้องลายก็วิ่งไปทางโน้นแล้วนะคะน้องลายอืม อ่านะคะไปแล้วค่ะนู่นค่ะน่ารักไหมคะน้องๆค่ะ ไปแล้วนะคะทุกวันพี่น็อตจะพาไปก่อนไปโรงเรียนอย่างนี้ทุกวันแล้วก็เช้าเย็นนะคะ อ้าวสวัสดีค่ะน้องลายน้องลายน้องลายพี่นิกกี้นิกกี้มาลูกมานิกกี้ มาแล้วมาแล้วมาลูกมาเออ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 เนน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 นนนนนนเขามีความสุขค่ะเขาก็วิ่งเล่นก่อนในนี้นะคะเช้าเช้ามา อ่ะอ่ะสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนทักทายก่อนสวัสดีครับ เดิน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 สวัสดีครับลุงแม่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไปอึ๊มาเลยลูกไปอึ๊มาเลยครับ ครับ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 รัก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 ลูกรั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 กไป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 พาน้องไปลูกไปไปไปคนนี้ไปไป เออไปลูกไปคนนี้ไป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 แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วพอแล้ว เอ๊ะมันถนนลูกมันถนนวิ่งไม่ได้ตรงนี้ไปไปลูกไป รถเยอะลูกไป